P T The Best สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ พี ที The Best Channel นะครับ วันนี้เรากำลังจะไปAmari Pattayaนะครับ
ตอนนี้เราไปแอมารีนะคะทุกคน
กำลังจะไปAmari Pattayaใช่ไหมหลังจากเรากินข้าวเสร็จใช่ไหม
ตอนนี้เรากำลังจะไปแอมารีพัทยา ตอนนี้เรากำลังขึ้นรถไปแอมารีอยู่นะคะ
โอเคค่ะหลังจากเราไปกินข้าวมาเนาะมาเก็บของใช่ไหม
แล้วไปกินข้าวที่ไหนมา
เรืองฤทธิ์ไงลูกใช่ไหมครับ
อ๋อ
ใช่ครับทุกคน แล้วเรากำลังจะไปAmariนะครับ
ไปที่ไหนนะ
อมรีพัทยาครับ
อามารีพัทยา
ว้าวทำไมเท่เงี้ย
รู้ป่ะครับ ใช่ครับ
ผม handsome ที่สุดใน
อ๋อไหน handsome เหรอคร
รู้ป่ะครับ
อามารีเป็นโรงัแรม
บ
ส่งยังแบดแซดจังเลย
นี่นี่เดีย ไอ
มาครับรู้ว่าอมรีเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็น โรงแรมที่สร้างบนน้ำนะครับเราไปครั้งที่ห้าหรือหกนะครับ
แล้วตอนนี้ โอ้ยหลายรอบแล้วนะเยอะมากแล้วลูกแต่ว่าเขามี
หลายรอบแล้ว
renovate ทำใหม่ไงครับ
รีโนเวท
เออ ใช่งั้นเดี๋ยว ลองดูนะไปแล้วมีอะไรบ้างคร
แต่ผมว่ายน้ำไม่ได้ครับเพราะว่าผมั
บ
ตึนตึนตึน
เพราะว่าผมคัดจมูกครับ
เป็นหวัดครับ
โอเคครับ
ผมดูดันไม่เก่งกับใคร
วัด ตอนนี้นะครับเราถึง Terminal Twenty-One แล้วนะครับที่พัทยาครับเรากำลังจะมาดูสิงโตที่เครื่องบินที่กำลังจะขึ้นนะครับ
อ๋อวันนี้มีเชิดสิงโตใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเรามากินข้าว
ใช่ วันตรุษจีน มีตั้งแต่สอง สองกุมภาพันธ์ถึงสิบเอ็ดกุมภาพันธ์
โอ้โหจำแม่นขนาดนี้
เดือนนี้เดือนนี้
โอ้โหจำแม่นขนาดนี้เลยนะเนี่ย
สอง February ถึง
เด็กคนนี้หาวนอนนี่ Terminal Twenty-One ใช่ไหมลูกเราเดินโอ้เรามาที่นี่บ่อยจับมือจับมือไว้ลูกไหนดูซิโอ้โหเข้ามาเจออะไร
มี มีเซ็กมีฮาร์เบอร์แลนด์
เจอดังกินโดนัทป้าตั้นเคยเล่นฮาร์เบอร์แลนด์ที่นี่แล
มีเซ็กซี่เกิร์ลเคยเล่นเลย้
ว
มีเซ็กซี่
โอเค
เล็ก
เกิร์ล
เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันนะลูก
เล็กมากเลยครับ
เล็กกว่าที่กรุงเทพบางที่ลูกแล้วแต่ที่ลูก
ตอนอัศนี
โอเคค่ะ โอ้โห เยอะเลยหอไอเฟลหรือเปล่า โอ้ตั้นโต้เดินนำหมามาเลย แล้วแตมอยู่ไหนคะ แตมเดินตามมาอยู่ โอเคครับเดินไปดูข้างหน้าเหรอ ไป
ตอนนี้
ตอนนี้เรามากินร้านเอ็ม
เข้าร้านเอ็ม
เค นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไหมครับ
โอ้มากินเอ็ม เค ใช่ไหมลูก
เอ็มเค Restaurant
ว้าวโหเป็ดน่ากินจังเลย โอเคเข้าต่อคิวเลยข้างบนร้านอาหารเยอะนะลูก
เชิญสั่งอาหารก่อนค่ะ
โอ้ มีหลายร้านเลยค่ะ
คิวเต็มครับ
คิวเต็มครับ ต้องรอลูกต้องรอ โอ้ยืนดูเป็ดรอก่อน
วันนี้อ่ะ
ไหนครับ เตตันตอนนี้เราได้โต๊ะแล้วใช่ไหมครับ
ได้โต๊ะแล้ว
กดอาด้าเป็นปี
เดี๋ยวเราสั่งอาหารนะ
เปิดต้น
ได้โต๊ะแล้วใช่ไหมครับปอเตอร์ โอเค อยากกินยัง
เปิดต้นดู
ปอตันครับ
อาดา
ไปอยู่ในตลาดซ้าย
เป็นยังไงบ้างปอตันกินอะไรไปแล้วมั้งครับ
นี่ผมเป็นนักหั่น หั่น
โอ้โห กินไข่หมู
หั่น หั่นหั่นบันได
หมูกรอบโอ้เต้าหู้ญี่ปุ่นอร่อยไหมลูก
ไม่
อร่อยมันเป็นรูปบันไดด้วย
อร่อย ส่วนปาแตมก็ชอบกินผักเฮเตอร์ล่ะเฮเตอร์ชอบอะไรครับ โอ้เฮเตอร์นอนแล้วเฮเตอร์หลับแล้วเฮเตอร์ชอบอะไรครับ
ค่ะ อุด้ง
อูด้ง
เส้นแล้วก็หมูสไลด์ครับ
โอเค
ผมกินไข่ตุ๋นไม่ได้ต่อไปแล้ว
ทำไมล่ะกินไข่ดีๆลูก ตายกินต่อเลยลูก
ตอนนี้เรามาแวะซื้อร้านร้านไม่รู้ร้านอะไร
ร้านอะไรนะลูก แวะซื้อขนมซื้อของกินใช่ไหมลูก
ใช่
ซื้อน้ำกิน
ของใช้เลย
เอ็ม เค เสร็จแล้วอร่อยไหมครับ
อิ่ม
อิ่มมากป๊าป๊าจ่ายเงินอยู
อิ่มเชื่อ ตอนนี้เป็นเว่ลา
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
สองทุ่ม
สองทุ่มแล้วยังไม่เข้าโรงแรมเลย โรงแรมโทรมาตามเราแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราจะไปโรงแรมกันต่อแล้ว ซื้อขนมได้เยอะเลยไหม
เราเป็นคนที่เข้าโรงแรมสายที่สุด
อืม ก็เราแวะตรงนี้นี่ครับลูก
นี่ครับมาแล้วรถใหม่บิ๊กชีส
โอ้โหน่ากินนะซื้อขนมอะไรไปบ้างเนี่ยฮะ
สีแดง
กินขนมนิดๆหน่อยๆพอนะ
ตอนนี้ครับเราอยู่ที่อมารีแล้วนะครับ
ฮะ อะไรนะคะ ถึงอมารีแล้ว
อมารี
อมารีพัทยา
ไงเย้ แต่แค่เหมือนครั้งที่ห้าหรือหกแล้วเนี่ย
นี่ นี่เราพักที่ไหน
ครั้งที่เจ็ด
เราเอ้ย เราพัก เรา เราพักตึกไหน เราพักตึกข้างหลัง
เราพักมันมีสองตึกครับอมารีตึกเล็กกับตึกแบบ
ใช่ ตึกหลังที่ตึกใหม่ใช่ไหมลูก
ใช่
เดี๋ยวเราต้องนั่งรถกอล์ฟไปใช่ไหมครับ
เพราะเราชอบนั่งมาเพราะมันเป็นเป็นสวีทครับอันนี้มันแบบ
อันนี้จะไม่มีไม่มีห้อง
ไอโน
connect เอ้ยไม่ใช่ไม่มีห้องที่มี
มีสองชั้นเปล่า
ที่มีห้องนั่งเล่นนะลูก
มามามีสองชั้นเปล่า
ที่เป็นแบบซูเปอร์ฮีโร่
สองชั้นอะไรคะ
เดียว
ฮะ
เพื่อนๆจะไม่รู้เลยมีสองชั้นหรือไม่มี
ชั้นเดียวค่ะ หมายถึงอะไรมีสองชั้นหมายถึงอะไรลูก โอเค เดี๋ยวเรานั่งไปกันนะ เช็คอินก่อนใช่ไหมลูก โอ้
ตอนนี้กำลังขึ้นรถกลับไปรถสวีท
ตอนนี้กำลัง ไปรถสวีทไปตึกข้างหลังใช่ไหม
ไป
เตอร์ตันแตมบัตเตอร์ประแตมนั่งข้างหลังเหรอคะเหรอคะ
หันไปดูหมาหน่อยครับ
บ๊ายบา
นี่
ย
เรามองเห็นกันเต็มๆหน้าสองคนเลย
ต้านั่งเลย โอเค
เฮ้ มีที่จุด
โอ้โห
ด้วย
วันนี้เขาจัดงานเหรอลูก
นั่นไง
อ่าผมกลับเขากินกันเสร็จหมดแล้ว
ไหนต้องนั่งไปตึกข้างหลัง
เขาเก็บแล้ว
ไหนรถกำลังนั่ง รถกำลังเดินทาง
นี่วันนี้เราต้องมากินข้างหน้านี่
โอ้
อื
ย
มนั่งดีๆนะ
ตอนนี้ ทุกคนเลี้ยววี
โอ้ขับไปตึกข้างหลังเลยนะลูก
โอ้เดี๋ยวเราจะขึ้นเขาแล้วเราจะขึ้นเขาแล้วนะครับ
นี่
ขับไปเลย
อยากดูขึ้นเขาอ่ะ
ก็นี่ไงครับ เป็นไงบ้างข้างหลัง
เฮ้ยแกก็ขึ้นแล้วภายในสิบเก้านาที
ลืมถ่ายครับเราขึ้น
หนึ่งขึ้นแล้ว
ใช้ได้เลยนั่งดีๆนะโอ
อ่าถ่ายไปข้างหน้าเลยครั้บ
ขึ้นเขาแล้วเหรอ
โอ้แรงหมดแล้ว
มีเสียง มีมีเสียงตืดด้วย
ขึ้นเขาแล้วโอ้ เสียงอะไรครับ
แรงไหวไหม
เสียงตืดด้วย
เสียงตืดเหรอ
นั่นไงโรงแร
โอเค
ม เพื่อนดูนะคะโรงแรม
นี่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 ตึก
เออด้านหลัง
นะตึกตึกโอเชียนใช่ไหมตึกสูงเหรอ
มามาโรงแรม
โอเคค่ะ
เออเราพักตึกตรงนี้ใช่ไหมลูกข้างหลัง
ใช่
ตึกใหม่อันนี้เนาะ
ตึกใหม่ นั่นก็ตึกเก่า
เออ
อันนั้นตึก tower เรียกว่าตึก
เออ
tower กับตึกสวีท
โอ้อันนี้ตึกสวีทใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราลงตรงนี้จะถึงยังนะ
ว่าค่ะ
เออตรงนี้มีกี่ชั้นตึกนี้มีกี่ชั้นนะสี่ห้าไอ้ห้าชั้นเจ็ดชั้น
ใช่มีสองตึกแล้วก็สระว่ายน้ำอยู่ตรงกลางมีเจ็ดชั้นเจ็ดชั้น
เราเราอยู่ชั้นไหนอ่ะ
อยู่ชั้นหนึ่งเลยติด
ชั้นหนึ่งเลยลูกข้างล่างเล
โอ้โห
สระเลย
ย
เราต้องว่ายน้ำไม่ได้
นี่เดี๋ยวเราลงตรงนี้นะลูก
ไม่ชอบตรงนี้ที่สุดเพราะต้องชั้นหนึ่งตลอดเลยอ่ะ
ตรงนี้ไงอมรีสวีทอมรีสวีทลูก
ก็ดีไงจะได้ไม่ต้องขึ้นลิฟต์
นี
ฉันชอบตรงนี้มา
ไง
่อมรีสวีท
กเลยเพราะมันวนๆไง
เออมันวนๆ
โอเคเดี๋ยวเราเข้าทางนี้นะ
อ่ะถอดหน้ากากได้ครับ
อ่าเราเดินลงมาแล้วไหนดูสิ
ดีได้ดี
พาไปห้องสิครับพาไปห้องสิครับเราอยู่ห้อง
มา
ห้องพักห้อง
ไหน
สามหนึ่งศูนย์สอง
สองนี่ครับ
เตอร์ครับรอรอเตอร์ครับ
สาม นี่ ห้องแบบใกล้ๆครับ
โอเคโอ้ถึงเลยครั้บ
โอ้โอ ไกลมากไกลมาก
เอาเข้าไป
ห้องเราใกล้มากเลย
สามหนึ่งสองอันนะครับ
ห้องเราใกล้มากเลยครับ
มีบัตรไหม
ช้าๆนะ
เบาๆเบาๆเบาๆว้าว
ไป
เฮ้ยยุงยุงยุง
ว้ายุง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 
ไอ้ยาเข้ามา
รีวิวโอ้โห
ไก่สยางครับเฮ้ยมีกระด้วย
โอ้โห
เนี่ยตั้งตรงนี้เลย
ปิดประตูก่อนเราเคยพัก
ตรงนี้ bedroom เนี่ย bedroom ไม่ใช่ bedroom ลอยอ่ะ
เรา เราเคยพักแบบนี้แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ bedroom
เรียกว่าห้องอะไรลูก
เบาๆ
ห้อง two bedroom suite ครับ
Two bedroom suite อ่ะรีวิวให้เพื่อนๆดู
มาเตอร์
เนี่ยเข้ามาครับก็จะเจอที่ล้างจานกับน้ำ
หน่อย เข้ามา ที่ล้างจานล้างมือโอ้โห
หกแก้ว
โต๊ะใหญ่มากๆมีขนมให้ด้วย
นี่ครับมีขนม ขนมให้กินฟรีครับ ฟรีโต๊ะที่นั่ง
ไปตั้งอย่าเพิ่ง
โอเ
มี
ลูกใจเย็นๆ
ค
มีหกเก้าอี้ครับ
นี
แล้วก็มีทีวีอันใหญ่หนึ่งเครื่องครับ
่มีโซฟาโซฟานี้
นี่ครับมีนมถั่วสามอันครับแล้วก็มี
โอ้โห
อย่า
มี
ของกิน
วิ่งอย่าวิ่ง
ขนมให้เด็กๆเต็มเลย
ใช่นี่ครับรูปมังกรเป็นมังกร
โอ้โห
มีคุกกี้ด้วยครับนี่
น่ารักจังเลย
แล้วก็มานี่ครับ
โอ้
นี่ไงเป็นประตูเลื่อนนะครับ
อ่ะไปห้องนี้ก่อนมีสองห้องนอนใช่ไหมลูก
ประตูครับมานี่
ไหนครับ
ยังนะครับ
ปัตเตอร์ครับ
หนึ่งเตียงครับ
เบาๆลูกฝุ่นลูก
แล้วก็มีที่นั่งครับ
โอเค
แล้วก็มีทีวีเครื่องนะครับแต่จะเล็กหน่อย
มีทีวี
เล็กหน่อย
ไม่เล็กมากหรอกลูก
ไปไปเปิดครับนี่ครับ ตรงนี้ครับ
ตู้เสื้อผ้าดึงลูกดึง
กูจะพลาดดึงครับ
โอ้ใหญ่เหมือนกันนะลูกตู้เสื้อผ้า
โอ้โหมีเชลฟด้วยตู้เซฟก็มีครับตู้เซฟเมื่อกี้
โอเค
เนี่ยห้องน้ำห้องน้ำครั้บนี่ห้องน้ำสำหรับแข่งกันชักโครกหนึ่งอันนี่อ้าวห้องน้ำอันเนี้ยั
ห้องนำ โอเคคร บโอเค
แบตหมด
อันนี้ครับน้ำนี่ครับผมจะมารีวิวสบู่นี่ครับ
อ่ามีตรงไหนอีก
body lotion hand soap lotion
โอเค
แล้วก็มี shower cap โบได้นะครับ
พี่มานี่
ได้ได้ไปไปไป
เนี่ยอันนี้ผ้าเช็ดตัวใหญ่มาก
โอเคครับ
สองอันครับ
ตามมานี่ได้ไหม
รองเท้ารองเท้าไปรองเท้าอ่ะไปตรงนู้นต่อ
มาเลยนะครับการทาน
ช้าๆหน่อยลูก
มันจะถอดถุงเท้าลูกบัตเตอร์ระวังลื่นนะใส่ถุงเท้าอ่ะ
ไปทางนู้นได้ด้วย
ห้องนี้อ๋อทะลุห้องน้ำ
มาได้สองทางครับนี่ครับตรงนั้นสามารถห้องน้ำทะลุมาตรงนี้
โอเค
ไปไปดูไปดูตรงนั้น
นี่เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวให้ตั้นทะลุมา
วิ เสียงอะไรอะลูก โอ้
จุดพลุจุดพลุ
จุดพลุเหรอ
ใช่จุดพลุ
โอ้มีจุดพลุด้วยเหรอ
จุดพลุแบบตึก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 
โอเคโอเคมาดูห้องนี้
พี่ขอดูจุดพูหน่อย
นี่ครับ
ห้องนี้เป็นยังไงบัตเตอร์อ๋อเป็นเตียงสองเตียง
เตียงสองเตียงครับนี่ครับ เต้นพูแล้ว
โอ้
แล้วก็มีเหมือนห้องเมื่อกี้นะครับสามารถ
ไหนไหนไหน เราไปดูพลุแป๊บหนึ่งเปล่า โอ้จุดพลุพอดีเลยระวัง
โชว์มัน
อย่าเปิดไว้นะระวัง
ยุงนะ
โชว์
ยุงระวังยุง
เปิด
โอ้อ่ะพลุหมดแล้ว
ไม่ต้องออกหมดแล้วเดี๋ยวยุง
พูหมดพอดีเลยอ่ะ
พลุหมดแล้วลูก
โอ้เขาจุดตรงทะเลพอดีบัตเตอร์ไม่เอาเดี๋ยวยุง
อ๋ออ่ะโอเคมา
นี่ครับ
ประจำเดี๋ยว
ต่อ
รีวิวต่อรีวิวต่อ
ยุง
มาต่อ
นี่ครับมีโต๊ะทำงาน
นี่นี่นี่
เตียงสองอันทีวีแล้วก็มีห้องน้ำครับ แด่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็
ปัจจัยเมื่อกี้เพิ่งจะฉี่ปวดอีก
ห้องน้ำนี่เหรอ
สามารถทะลุมาได้ครับฉันจะ
โอ้ทะลุตรงนี้ได้ใช่ไหมลูก
มีตู้ไมโครเวฟด้วยข้างนอก
โอ
อ๋อ้รีวิวอย่างเหนื่อย
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราจัดของก่อนนะ
หายเลยครับ
โอเคคร
ไอสยามั
บ
จะพูดแล้วครับ
ยุงลูกยุงยุงเข้ามา โอ้มีจุดพลุด้วย
สะท้อนออกไปข้างนอกนะ
มีจุดพลุด้วยค่ะโอ้โหสวยจังเลย
มันมันข้างนอกมันมันสะท้อน นี่
ว้าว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 
โคตรดังมาก
ไปเร็วออกไปเร็วไปเร็วเขาจะปิดมุงลวด
หมดแล้วหมดแล้ว
อ้าว อุตส่าห์เดินออกมา
อ๋ออันนี้มีมีตรงนี้
เนี่ยออกมารีวิวข้างนอกเลยครับ
ตรงนี้มีตรงนี้เนี่ยนะที่นั่งอะลูก terrace
ป๊าป๊าเปิดเปิดไฟหน่อย
โอ้ terrace กว้างเหมือนกันนะลูก
นี่ครับ ป๊าเปิดไฟเออ
อ๋อแล้วก็เดินไปทางนี้เดินลงสระได้เลยค่ะ
เนี่ยมีที่นั่ง เนี่ยเดินสัก
เดินลงสระน้ำได้เลย
เนี่ยมีที่นั่งสองอันชิว
โอ
อันนี้จะเดินส้ระอ้อมไกล
ๆเนี่ยพี่ตากผ้า
โอ้แต่เงี้ยจะไม่เห็นสระนะหมู่ห้องนี้
มีที่นั่งชิลๆหน่อย
ใช่ครับ
นี่ตอนตอนยืนขึ้นมองเห็นปากเต็มเต็มหน้า
ปัตเตอร์ระวังอย่าเพิ่งเดินออกไป
ใช
เลย
นะลูก มัน่มืดๆเดี๋ยวเห็นตรงไม่เห็นตัวแมลง
ใช่ครับเดี๋ยวขอตัวไปเก็บของก่อนนะครับไปแล้ว
โอเค ไปเก็บของก่อนนะคะ
ตอนนี้นะครับเราก็ทำทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะตอนนี้เรา
โอเค
แล้วก็ทำ
ทำ
แล้วเดี๋ยวเราขอตัวไปเก็บของพักผ่อนก่อนนะครับ
ทุกอย่างเสร็จแล้วครับ ใช่ครับแล้วก็อย่าลืมกดไล
กด ไล
ค์
ค์กดแชร์กด subscribe
กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง
กดกริ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเรานะคะ
เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ ใช่ครับแล้วก็เจอกันคลิปนะครับรอติดตามวันที่สองของเราด้วยครับว่าอามารีจะเป็นยัง
ใช่ใช่ วันที่สอง
โอเค
ไงครับ
ใน next episode
มาดูกันเลยเราจะไปเล่นน้ำด้วยนะคะพรุ่งนี้
โอเค
ใช่
ไม่รู้จะไปหรือเปล่าปัตเตอร์ลงน้ำไม่ได้ค่ะ
โอเค
ครับผมลง
ปัตเตอร์ลง
โอเค
น้ำไม่ได้ครับผมเป็นหวัดอยู่ครับ
น้ำไม่ได้ ไม่ใช่ถ้าเกิดปัตเตอร์อยากลงน้ำอ่ะลงน้ำห้ามโดนหน้า
โอเคครับสวัสดีได้แล้วลูก
ใช่
<laughs>
เขาจะมู
โอเคสวัสดีเพื่อนๆลูก
สวัสดีครับ
คุณเตอร์สวัสดีครับคุณเตอร์เนี่ยฮึฮึ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
น่ะ
ย
ตัวเนี่ยดูแลกันไปสอน
ไหนไหนไหน
วันนี้วันตรุษ
ในหนึ่ง
สอง
จีน
ไม่วันนี้วันตรุษจีน
วันนี้วันตรุษจีนอวยพรเพื่อนๆหน่อย
วันนี้วันเดือดควายเด้อชิงโย
ควาย
อูอีชินเหลียนฟ้าฉายหงเปาหนาลายบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับแล้วเราจะ episode ด้วยนะ
อ่าบ๊ายบาย แล้วอย่าลืม อย่าลืมไปกด TikTok เราด้วยนะครับ
ตอนหน้านะครับ TikTok ชื่อว่า episode TikTok ชื่อว่า
ชื่อ
PT The Best Instagram Facebook ด้วยนะครับ
เออ
Instagram Facebook ทุกอย่างเลยกดให้เยอะๆด้วยนะคะ
โอเค บ๊ายบาย